ป๊
นี่
วันห
า
แหละคอยสร้าง
ลายเลย
ดมาเลย
ขนาด
อ่ะ
อืมวันนี้
สวัสดี
นี่มาดามกินแน่นิดเลย
ทุกท่านตอนนี้เราก็จะมาทานข้าวนะพี่น้อง
วัดวัด
แต่ว่าเอ่อ
เอากินแต่ละเพชร
ที่นั่งกินข้าวเราเนี่ย
เอานี่ซักเอานี่บอนี่แมลงวันนี่
เหมือนมันจะเล็กไปเนาะบัดนี้เนาะ
หรือว่าเอาศาสตร์ไหมเอาศาสตร์ไหมอะ
ที่นั่งกินข้าวเหมือนมันจะเล็กไปนะท่าน ตอนแรกก็ดูเหมือนใหญ่
ไอ้ซักนี่มานั่งนี่เจ้านะ
พี่มานั่งเลยฮะ
ไปไปมามาแล้วเล็กเลยบัดนี้เนาะ
มานั่งเจนี่นี่มานั่งเจนี่ก็ได้ มันตรงนั้นให้
โอ้
เออ
โอ้โห
ที่นั่งกินข้าวไม่พอนะท่าน
พูนนั่งเจพูนเออ
เฮ้ยเหรอ
เออ
บ้าเลยมันแย่งเอาไว้
ไม่ต้องกินเขาวเขาเด้อนี่เขาเฮาอยู่นี่
ผมเอาเอาข้าวมาอยู่เด้อไม่ต้องจกเขาเขา เพราะว่าเขาเขาบ่มีเขาเขามดมือเขามีสำนั่นละ
น้องแถว
มาดามไม่ตะกูกี้เออ
เขาเขาหน่อยเดียว จ้ะ
อืม
เบิ่งหินก่อน
อันมันพ่อกันอยู่บนมองนังนะ
พอพอพอ
มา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 กินน้ำกันไอ้สาก็นั่งไก่หนูแท้
พ่อกันอยู่เนาะ
เอาที่แรกว่า
เอาเป็ดมึงขยบมาดิเป็ดให้ไอ้ซักนั่งนี่เป็ด
ผมว่าที่ ผมว่าที่นั่งอยู่หันอยู่ครับเดี๋ยวผมมาดาม
คือตอนตอนนี้นะท่านอัน
นี่นี่นี่
ยายยายไลกับอ่า
เออน่ะ
ยายไลกับน้องเบนเนี่ย เพิ่นไปเอางัว
เอาไว้กินนะ
นะ
กินไอ้สา
อันนี้ไอ้ซักนี่หั่นใส่อาหารจ้ะนะ
เออ เพิ่นไปเอางัวแล้วก็
เพิ่นหันต้องจังซี่นะหันแบบนี้
เจอหน้าหนูบอก เออ
อันเอื้อยเด้เอื้อยไปไสนะเอื้อยบ่ไปตามเอื้อยแล้วลูก
ตัวนั้นอันนั่งไงพระดามเลยครับเพราะว่ามันมันนั่งมันนั่งมันนั่ง
เอออยู่นี่อยู่อยู่อยู่หัวมุมนี้
เออ
มันเอาขางนั่งครับ
อยู่ตรงนี้ไหมพอดีพอดี
ครับ
ขึ้นมาเอื้อม
ครับนี่ครับ
ไอ้
ได้
โอ้
เด็ก
ถึงอยู่ครับ
ย
เพราะว่ามันมันนั่งบนตีมได้ครับเพราะว่ามัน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 สถานที่มันมันมีหมองนั่ง
ในถูในถูใน บ่ นี่เด้นี่เด้โอเคอยู่ไอ้เขานั่งโต๊ะนี่ไอ้
อืม
ครับครับครับ
ก็ขึ้นมาตัวล่ะ
เออ เอาอ่า
ได้ได้ได้ครับได้การครับ
เออรายการอยู่
แหนมค่ะ
นั่งข้างอยู่
หรือสินั่งตรงนี้
บัวนะ
นั่งตรงไหนนะ
หรือจะนั่งตรงนี้เราจะย้ายไป
โอ้
อ๋อนึกนึกว่านั่งนั่งตรงนี้
ตรงโน้น วาย
โห
นั่งตัก
นั่งไว้เลยนั่งไว้นั่น
อะไรเนาะ
ครับ
ยังยังวันกันนะโอ้ย
อืม
กินหามอยู่เมื่อมาต๊อก
มาเด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าววันนี้มีเมนูก็หลายอย่างนะท่าน อืมบ้าจะได้ยินแต่เสียงกรอบกรับกรอบกรับ
อืม
ไอ้เด้อขปุ่นเด้อ
เทียบหมู
เงยหน้าขึ้นทำไมมีแต่กล้องไป
นี่เด้อขปุ่นเด้อ
อืม
ใส่ใหญ่ใหญ่ไล่ไปใส่มาทำหน่อยจนเด็ก
ไปน้างัวอีกอ่ะ
นี่เลิกรับนี่เลิกแหนมแหนมแหนมมาค่ะพี่
ซึ่ง
อ
ตั้งหน่อืยไปใส่ผู้หนึ่งครับ
ม จะงานกว่าที่จะงานอะไรหัวบินโจะจะงานอะไรอืม
เชื่อดีนะเพื่อน
ป้าแซ่บเนาะข้าวหลายคนเนาะ
ครับต้นเที่ยงเที่ยวนะ
อืม
เบิ่งแมลงวันนำเด้อ
กินด้วย
เมื่อจะแมงเว้น
มันบ่ฆ่าข้อหรอก
แมงเว้นยังจะเรียกแท้
คืนแมงวันเลยบ่
อืม
แม่แมงเว้นหลายแฮะ
อืม อืม
เรียบร้อยไหม
คืนเขาบ่ค่อยอยากลง เอาน้ำ
นี่ดิ
เอาน้ำมาอันนี้นำก่อน
เบิ่งหินได้เบิ่งหินได้
นี่ไปย่านหน้าหินน่ะ
ไปเดินมาดามอืม
ย่านนี่บ่ย่านจนเกี่ยวบุญวะ
อืมจ้าผู้ใดหุงเขาว
แค่มุนมัดอ่ะ
รอบอกเขาว่าระวังหิน
บอกเขาเจ้าของเป็นเอง
อืม
แค่มุน
ประจำ
อัน
อืม
คือคือมือคือกันมือนั้นย่ำอยู่สำนักสงฆ์อะโอ้ย
เชิญเด้อ
ไป
จน <laughs> จนค่ายถิ่มเลยบ่บ่ได้ดอก มันหิน หินหินอันนะหินอัน
เอากินได้อาหารได้กินได้
หินคัดคัดในโรงสีน่ะหินคัดเขาอะนะมันมันแข็ง
เอาเป็ด
มันวันหาจีเอ้ยอืม
กินครับไม่แล้วนะ
อย่าจิ้มตักกินเลยเดี๋ยวเชจิ้มเลย
นก นกน้ำมัน
อย่าจิ้มน้ำ
อืม
สัญญาณหายหมดเลยว่ะกรอกไม่เลยกัน
เดี๋ยวผมอิ่ม
อาหารกินเลยมาหาจิ้มน้ำ
นี่ยานี่ใบอันนี้
ยายยังคนน่ะ
ใบนั่งเลือด
โอ้นางเลือด
ยาได้หันไป
ยันว่ายันว่าใบหน้าแซว
เยอะเนาะ เยอะเนาะ
บ้ามีวะเจ๋วเจ๋ว
มกน้ำไม่เลย
สัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่มีเลยหายหมดเลยขาวลวกเลยอะ
อืม ในวันมาเนาะ
เราหยอกแบบนะ
เหมาะเน็ตเอามา
อืม
นี่ดิ
เครื่องนี้
อืม
ยอยอประท่านแถวบ่
แล้วก็ขึ้นเลย
มาเลยนะ
หายละมาแล้วมาแล้วมาแล้วมันก็ยังขาวคือเก่า
เออเพิ่นยังเกณฑ์บ่
อย่าจิ้มน้ำแต่ซักตักกิน
อืม
อย่าเขินมาดามนะ
ดีบ่
บ่ครับบ่เกิน
บ่ เห็นกันซุมื้อเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
เกินไปเกินมาดามบ่
เขินมาดามเหรอ
พี่ดอก
อืมหินนี่หน่อยเห็นบ่นี่หิน
อืม
กับเบิ้งกับจังเว่าว่าเจ๊ไปเลยเบิ้ง
อืม
ฉันอยากมันปั้วเลยนี่
เบิ่งแล้วก็ตาให้ตามันเนาะ
ปั้วก็พอดีแล้วอิ่มเขาพอดี อืมนี่นะ
แม่เอ้ยแม่เอ้ยมากินข้าวได้
โอ้ยแมงวันแฮะ
ไปจะได้เลย
น่าปัดแมงวันนี่น่าน่ะเร็ว
อืมว่าอะไร
มันหลายแฮง
อือหือ
โอ้ยพระเจ้า
หน้านี่หันหลายขนาดเมื่อวันนี่
พิลึกพิลั่นนะแมงเว้นไล่ไล่ไล่กินไปไล่ไปเออนั่นแหละคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะกินข้าวกันเด้อมันแซ่บหลายกินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องช่วงพักพัก
เอาสิมาเขาเก็บหินบ่ได้อยู่เงินบ่ได้
บ่
หินหลาย
บ่เก็บหรอกไอ้ท่าน
ไปซักกินหลายๆเด้อ
ครับ
พวกน่ะ
กินกินทำอิ่มครับ
กินซ้ำอิ่ม
ครับ
โอ้โหแต่สักคนเดียวเนาะ
เฮ้ยแน่นอนแล้ว
กินทำอิ่มครับ
กินนะเขามีอีกนะ
อืมคนอยู่นำกันก็บ่ถามเลยเนาะ
บัว
อยากให้มาถามถามเบิดบ่ถามไปทุกคน
บ่ถามเด้
อืมเฮ็ดแนมบ่เห็นเลย
บัว
เห็นยังไม่เห็น
มีแต่ไอ้มีแต่ไอ้สักอยู่ในสายตาเลย
แน่มาดาม
คนสิมาอยู่บ้านนี่มืดๆว่ะ
บ่เหลือ
เยอะ
ตกอยู่ดอกเอาปะ
อันนี้แก้วอะไร
เจ้าเจ้าหนูเอาลักเอาน้ำเจ้าเมื่อกี้นี่
หมดแล้วครับ
คุณพอปัดปัดปัด
เมนูหลัก
ฟังพุ่นปัดน้ำปัดน้ำ
ลึกอืมมันน่ะ
เมนูหลัก
ฟังพุ่นผู้เฒ่ากับเด็กหน่อยนะ
มวน
กินแล้วบ่ฮะ
เมนูหลัก
โอ้วันนี้กินข้าวหลายคนแซ่บอร่อยคือข้าว
คือตำบักหุ่ง
แอมลึกไปเลย
อืม
เบิ่งเขาคนบ่ได้หินนี่เดี๋ยวมุนมันก็ย้อนหินนี่แหละนี่
อย่าไปย่านเห็น
บ่
เชียวลายปานนี้ยันหินอยู่
บนเกลยอะดอกจะน้ำยาดึงเจียดงตะสักปะนึงดีกว่า
มุนหมดเหรอ
อืมอืม
มุนหมดเลย
มื้ออื่นพ่อกันอีกพี่น้องเอ้ยไปสำนักตรง <coughs> ไปจังหันเจ้าเนาะ
มันหื้อมันแล้วมันผัดเลย
ฮะ
มึงฮือบ่
มันหื้อมันผัด
ไปมื้ออื่นบ่
เอาถ้าว่ามืออื่น ว่าเป็นยังวันโกนมืออื่นก็ไปได้จะไหน
มื้ออื่นมื้ออื่นวันหยัง
วันจันทร์
มื้ออื่นวัน วันอังคารวันพระ
อืมบ่เป็น
เอามา
มันจันละมือ
ยัง
งานบอก
เออ
โอเค
เดี๋ยวเบิ่งไปที่ใหม่อยู่
วันที่แปดมื้อนี่วันอาทิตย์
มาเลยมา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 
ที่เก้า
มาเลย
กำลังไปย่างงัว
วันจันทร์
อืมมาเด้อมาเด้อ
ย่ามันคล้องงัวนะฮะ
วันไหนเจ๊
ไม่ไม่ยามา
วันหลาย
มาเร็วๆแล้ว
ยายเลยมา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 
นี่นี่นั่งแกนี่
มาบ้าง
กองกินกู
อืมอืม
เอานี่นี่นี่เอา
เออเอาทำทำ
มามา
นี่นี่
ย่างงัวอยู่
มาทำ
เอาลงไปพุ่นก่อน
แล้ววันนี้เนาะ
เอา
อย่ามาอย่ามา
ไปไว้คุณ
อืมไม่เอาแม่มามา
พ่อบอก
อ่ะมันบ่มีไผไทยหรอก
เออเออ
อะไรก็ลูก
ใส่ผู้หนึ่งเนี่ยไปทางไหนนั่งหน่อย
บ่ค่อยกินได้อันนะฮะ
บ่
กินวะ
บ่ค่อยกินมาได้
อืม
นั่งก็มีได้ลูก
นี่มานั่งนี่เบน
นั่งนั่งแม่
อืมอืมครับ
นี่เขา
ปัดแมลงวันนะ
ก่อน
เหลือของแมงวันไปแล้ว
มันหลาย
อืมเบิ่งแต่ของผู้อื่นนี่ของเจ้าของนั่นนะ
เอ้ยขนาด
กินแมงวันหรือเปล่า
วัน
จับทอดพัตนูกินเถอะบ่ยังกัน
ว่าอย่างข้างก็ไปดำหน้า
อืมเนาะ
จักผู้ใดก็
ไม่ต้องไป
ดำหน้าเราจ้าง
ถามเอายายก็บ่จำ
เจ้าบ่หาไม่ต้องไป
ตัวหับพ่อยศักดิ์
ไปจะได้หาเงินเนาะ
ถ้ามาดามไปหาจะบ่เห็นได้บ่
พ่อยหนูตัวหับจักหยังก็มีเบอร์โทรให้กัน
เห็นนี่กันเนาะ เครื่องมือมันมา
มีสาวตียายพาเมื่อวัน
ไปเมียนเฟซบุ๊กน้ำกัน
โน่นลุงเรื่องหั่นดิ
เครื่องมือสองร้อย
ไปหาพญศักดิ์บ่
ครึ่งวัน
อืม
ครึ่งวันสองสองร้อย
ไปหาพญศักดิ์เนาะ
ว่าได้เด้อมาดามเครื่องมือสี่ร้อยเจ้า
อือฮึ
โอ้
โอ้ดำซื่อๆก็ดำนะมาดามเนี่ย
จ้างไว้อยู่บ่ฮะ
อะไร
จ้างไว้อยู่บ่
บ่มีเงินจ้าง
ดู
ฟันเอาเนาะ
ผ่อนเอา
ฟันเอานั้นมันดำ
มาดามบริจ้างก็ได้ได้เลยสี่ร้อยเลย
โอ้ย
เอาเดี๋ยว
นี่
หมดแล้ว
เบิ่งคนสิจกให้อิ่มจะบอก
อืมยิ้มแล้วอีกคนถือยาแล้ว
มาดามเติมเน็ตให้เด้
มาดามมาดามผู้เดียวห้าร้อยก็ให้รถ
นึกว่าประทันอิ่มเขาสิจกให้
เจ้าบ่นะ
หึ
มาดามผู้เดียวห้าร้อยก็ให้รถ
อืม
เราไม่ได้ล้ำเลยเราได้เหลือเงินสี่ร้อยละ
หมดแล้วมาดามเติมให้เลยมาดามเติมเน็ตเติมเน็ตให้เลย
วะอืม
สองร้อย
มาจากไปเอาเงินไอ้ซักเงินเราบ่แพ้
เนาะ
เออ
เป็นกระสอบเงินเราหั่น
เออ ระดับมาดามแล้ว
ห้องปันอึ่งอยู่
อืม
อืม
มันอยากออกมาแห้งแล้ว
อึ้งอ่างอึ้งอ่างอยู่บ่
โอ้ย
มันอยากออกมาแห้งแล้ว
มันยังอยากออก
เงินเท่าไหร่
บอก
เงิน
ออกคู่มือ
ยื่นมาเด้อทั้งที่รับ
ออกเท่าละเศร้าบาทบ่
เนาะเอาเงินพยาศักดิ์ใส่
อืม
อย่าให้มันอันมาดามถึงรางวัลที่หนึ่งได้ก็สิ
โอ้
ก็สิบ่เหลือดอกล่ะเฮ็ดบุญ
มันคือดอกมันคือได้ถือกันถือกับเรืออีนี่คือกัน
เดี๋ยว
แต่ก็ยังดีนะ
ถ้าถืออีหลี
คือสิ
คือคือสิบห้าใบถือเรืออยู่ครับมาดาม
คือสิ คือสิบ่ได้เอารถมอไซค์แล้วเว้ยคือสิเอารถใหญ่แล้วเว้ยเต็มกระบะเลย
โอ้เลยเนาะเลยเนาะ
แจกเลยบัดนี้ทั่วเลย
ถือตัวไหนสิบห้าใบบ่เก้าสิบล้าน
แจกชนบทวิไลเนาะนุ่งแต่เลียวเลยว่าเตียงอะ
อืม
ไปหมดกระบะ
แจกเบิดอยู่บ่สิบสิบสิบอันเก้าสิบเก้าสิบล้าน
บ่เหลือเขาว่าแจกนะ
โอ้
โอ้เก้าสิบล้านบ่ธรรมดานี่เงิน
ดูบ่ว่า
อืม
เต็มกระบะทุกมือมันจะเหลือบ่
จบมาเบิ่งบอก ข้าวนะเขา
ตีแต่หน่อยตีแต่หน่อยโพดเงินเนาะ
คือเก้าสิบล้านร้อยล้านก็ยังเบิด
ถ้าสมมติว่าคอยจึกนะ
อืม
รถกระบะไปเลย แล้วหามือกล้องมาแบบนี้
แม่น
จะคนหนึงให้เขาเขาลงอย่างเดียวบักนั้น
โอ้
มันเก็บไปเฮาแล้ว
เออ เออบัดทีนี้เฮากะมดคันนี่กะมืออื่นมือมือละคันเอา
อืม
ซื้อของนะมือละคันเอา
แม่น เก็บอยู่แล้วล่ะ
อืมเบิดละเฮานี่ละเมดบัดนี้
โอ้ยแต่บัดนี้ส้มมันหนามึงว่าซั่น
ทุกคือเก่า
ส้มหนามึงไป
เขาไปได้โจรเลยเนาะ
ก็เอาไว้เจ้าของก็เอาไว้รถหนึงแหละ
ว่าว่าบ่ให้เขาว่าอยู่เยอะเคยเลยคนน้ำน้ำไล่ว่านั่งหันบ่
เสียงยังเสียงกาบ่ฮ้อนห้อง
เป็นกว่า
อย่าไปฟังเสียงนกยังกา
อืมอย่าไปท่วง
ก็เอาไว้ก็เอาไว้รถหนึงเลยเนาะกันกันทุกเนาะ
อืม
โอ้เงินเก้าสิบล้านมันนี่หน่อยเด้อ
อย่าเฮ็ดคือพญาศักดิ์เด้ฝังไว้ในในอุโมงค์
ระวังจะไปขุด
ถ้าเราได้ควัดออกมานี่บ่
ถ้ามันถือเก้าสิบล้านทัน
ถ้าเราได้ควัดออกมานี่เป็นเศรษฐีแล้วหั่น
หายของกินเมฆเลยแหละ
โอ้
หาไปใส่ได้เนาะ
หายแบบ
บอกแล้วอยู่ในหลุม
แบบว่าก็หูจักเลยมาด่ะ
บ่บ่จักเขามาดามเลยแล้วเนาะ
หูจักอยู่
อย่าลืมเลย
ลืมกูว่าเป็ด เออ
โอ้มีนะเรื่อง
ลืมเลยเนาะผู้
เบิ่งแหละ
หมู
ดังก็เสิร์ชอยู่เทิงพุ่นน่ะ
บ่ลืมจะได้เนาะ
มันบ่แม่นเนาะ
อืม
มุดอยู่ใต้ดินมันจะสิออกมาตอนใด
โอ้ยยังอีกนั่นเนาะ
ผู้ดังผู้ดังปึ้งอยู่เทิงพุ่นเลยผู้ดัง
เพอเพอ
คนวับคนวับเยอะเนาะ
โอ้ยเจ้าเจ้าเป็นไผเขาบ่จักแล้วผม
บอกว่า คือเฮาสิขับรถไปหาผ่านเพื่อนเพิ่นน่ะนะไอ้ซาก็ใส่คือบ่เห็นเลยเนาะ
ไอ้ซักจะได้ซักมุดอยู่ใต้ดิน เจ้าก็บอกไปหลาย
เออกินกินแบบ
ก็สิได้ยินเจ้า
ไอ้สักไปดิ
อืม
อยู่ในระวันว่า
ปัดปัดลูกปัดปัด
อืมเด้อ
แมงวันขนาดนั้นเลยดิ
กินได้ กินได้
พอแล้ว
ทำนี่ก็อิ่ม
อิ่มคำนี้ครับอิ่ม
กินยังไรใช่เนาะ
อืม
กินหลายหลายๆมันฝืดเด้
ดูอันแข็ง
กินไรบนรอได้มันบอก
โอ้ยอย่างไรมันก็บ่รอแล้วต้องกินหน่อยก็บ่รอกินหลายก็เอา
โอ้มืดฝนใหม่เลยครับผม
เป็นตะตกอยู่พุ่นนี่
เมื่อวานนี้ดำปิ๊กเลยวันนี้โอ้บ่ตกคือเอาหามเลยนะ
เนาะ
บุตกบ่เมื่อวานนี่
อ้อมไปอ้อมมาอยู่เนี่ย
บ่บ่บ่
บ่
ลมมาลมมาเข้าเดียวไปเลย
กินให้หมดเด้อ กินบ่หมดก็เอาไว้กิน
คอยว่าโอ้บ้านโนลุงเรื่องมืดแล้วว่ะเมื่อวานเนี่ย
บ่ตกเด้ดำหน้าอยู่หั่นเมื่อวานบ่ตก
กดดันคอยอยู่เมื่อวานนี่คอย
อืม
กลับอยู่นี่คำเลยว่าตกหันทางได้เหรอ
ย่านยังซาเลิงบ่
ซาเล้งกับย่าน
มันบ่เปียกดอกน่ะ
ไปฮอดเฮือนกับบ่ตก
อืม
เอารถจักรยานนี่ถ้าแม่นสมมุติว่าคันตัวนี้ออกนี่คันล้อน้อยๆออกนี่ก็ขี่ไปก็ได้คือกันนี่
ต้องคือขนาดเด้อ
ได้นะ
เออ
แต่เด็กน้อยมันขี่บ่เป็นเอาก็อาศัยตัวนั้นจังเนาะปึ๊กอีกแล้วพญาศักดิ์
ลำอ่ะ
บ่แล้วขี่ออกก็ได้ขี่ไปเอาออกก็เขาเอาขี่ไปก็มันเขาก็เป็นเด็กน้อยเนาะมันดูแล้วหัวป่องก็อย่างนี้เด็กน้อย
ร้านเจ้ายังว่าเป็นซักร้านเจ้ายังว่าเป็นผู้นี้
เข้าเดียวเท่านั้นแหละ
อืม
บ่คือผู้ใหญ่เด้จนจนหัวแตกจนเช็ดศอกแตก
ว่าเป็นผู้น้อยๆ เออตะกี้เฮาขี่จนเจ็บหรือว่าจังเป็นจักรยาน ที่เขาผ่าน
เข้าแตกถึงยังต้องวิ
คอยคอยตะกี้คอยขี่หันจักรยานเห็นบอกข้านทั้งสูงฮะขาบ่ถึงเนาะเอาตีนสอดเขาข้านที่สอง
เป็นจังไดบัดนี้
กระแทกกระแทกกระแทก มาไปมาเป็นไว้ก่อน
อู้ยเพื่อสิเป็นได้ก็เจ็บเด้อ
ที่เหลือเจ็บเจ็บสักก้อนจังเป็น
เจ็บ
มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์นี่ก็บ่ได้มีไผหัดให้เด้บายเองเลยเด้
ที่แรกมันเป็นเป็นเป็นขี่จักรยานอยู่แต่ว่ามันขึ้นอ่านบัดนี้บ่ขึ้นอ่านฮักขึ้นอ่านบัดนี้มันล้มบัดนี้โว้ทุเพื่อสิเพื่อสิเป็นได้เจ็บขนาดเจ็บจน
เจอมาทุกรูปแบบแล้ว
เห็นศอกแตกยัง
เออมา
ส้น
แตกอยู่เบิด
บอกแล้ว
ส้นงัวก็ส้นมาแล้ว ดีไม่ได้กินงัว
ผู้ใดมึงบ่เป็น
เออ
จักรยานนี่
มอเตอร์ไซค์แล้วครับส้นงัวเลย
อืมอืม
ได้มอเตอร์ไซค์ที่แรกเนาะ
อ๋อกินข้าวกับคนให้
ต้นงัวไฟ
ใส่งัวก็ยังเขียนเลย
งานนะเอ๊ะ
วะ
เหลือเลยงัว
เอาไปยังเขียนตะกี้ไปเลี้ยงงัวบ่
อืมงัวเขาละงัวละหลายเลยคือ
เล่นเร็วปานไหนล่ะ
บริเวณบริเวณดอกห้าสิบนี่แหละ
ไอเด้อแม่
โอ้ยเพื่อนมอเตอร์ไซค์สามล้อเป็นไง
ห้าสิบก็เร็วอยู่เด้ห้าสิบเด้
สี่สิบห้าสิบนี่แหละ
เจ็บเติบแล้วละจังเป็นได้หั่นจังเป็นได้หั่นก็ได้
รถนี่บ่
งัวเด้งัวบ่เจ็บบ่งัว
หัวจักหัวมันแล้วไปจักมันเนาะมันเล่นเข้าป่าครับ
งัวใหญ่บ่
หัวน้อยจังวะ
อยู่ใส่
บ้านท่านน่ะ อยู่ทางอยู่ทางออกมา
มึงบอก ที่เราชนง่วงเขาบอก
แต่นี่เราเราบ่ฮู้สมองเพิ่นยังเขียนเราเรา
เออมอเตอร์ไซค์คันน่ะ
เราบ่ฮู้สมองว่า
เฮ็ด
งูนะ
ต้น
เราเอาไปหอนเฮือนมันจะเป็นหยังงัว
อื
อันนั้นแน่
ยันส้นนี่มันทุยไปอะนะมันเป็นส้นแบบเต็มๆเลยนะ
นอนดืน
ส้นแบบทุยไปอะนะ
สมวัยอันนะ
ลงลดลงกับบ่แม่นนับเทื่อก็บ่ได้ละ
น้องมาดามเนาะ
ก้อย
ง่วงง่วงบ่ได้ปีนบ่ง่วง
ถ้าแน่นมาดื้อก็คือบะเม่น
จะก้อนก้อย
แล่นเฉย
แค่มันส้นมันทุยไปเห็นบ่ทุยไป
สารแน่น อันที่มีปัญหาแล้วเนี่ยมาดื้อ
อืม
แต่ว่ามันมันมันบ่แม่นส้นเข้ากลางลำน้ำเต็มมันบ่เป็นหยัง
อืม
มันทุยไปบ่ถือมันอยู่แต่ว่ามัน
แล้วมื้ออื่นเจ้าก็ไปโรงเรียนล่ะ
ถือเสียดๆนะแบบว่า
แล่นลอยเลยข่อย
ก่อนบาลโวเป็นโอ้โหจบ
ล่มน้ำน้ำบ่ทั่ว
ปั่น
เห็นบ่อยู่หมองกูน้ำใสเห็น
หรอบ่ล่ม
บาลโวเลย
บ่เถียงตะย่าหั่น
อืม
เลยโค้งอยู่หั่นแหละเท่านึง
โอ้โอ้มามือ
เจ็บ
นี่วะระโว
บ่เป็นหยัง
กาบานก็ก่อนกูจะกึไปโวมันกึไอ้โวไปกึ
ก่อนสิเป็นหยังมันต้องเจ็บเด้
อันไปเยี่ยม
อืม
แล้วปัตตานีที่ไปเยี่ยมเลย
เป็นสุย่างก่อนหั่น
อืม
เนี่ยนี่มาโลดรุ่นใดเป็นเบิด
อะไรไปกึ
โอ้ยก็คนเป็นอยู่แล้วเนาะบ่ก็เป็นโลดเลย
อันเยี่ยมนะตอนนั้นเพยเด้ออ่ะมาดามสำคัญแหละ
ใหญ่หอยขี้รุ่นใดหูจักเบิดอะ
เจอจะเรื่อยจะอันไปเยี่ยมอันไปเกินเยี่ยม
นั่งกินดีดีเฮ้ย
คือคนขับรถใหญ่เนี่ยเขาสิสิบล้อเขาก็เป็น
อืม
เพื่อนจับขาขามัน
มัน
อืมอันไปเกินเยี่ยมเลย
พวกออโตเมติกนี่ก็ขี่ง่ายๆ
เพราะว่าเขาเขาเคยเป็นเด้เขามันจับแค่เพิ่งบ่เป็นมันก็เข้าเดียวเป็นเขาสิฮู้จัก
อืม
อันคนบ่เป็นนี่บ่ไปขี่จักรยานก็บ่เป็น
รถสายพานนี่แฮงขี่ง่าย
หึ
รถสายพาน
ไม่จบคลิปดิ
ใส่ผ่านหยัง
เมื่อกี้ได้ใส่บ้านพยาน
ปั๊บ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 
พยานหยังพยานเวลาให้จากเบรก
เวลาเขาเบิ้ลเนี่ยเขา
โอ้ย
เอ้น้ำหนูอยู่นี่อยู่ไสเมื่อกี้น่ะ
เบิ้ลเบิ้ลก็แล่นเนาะมาแล้วเขา อิหยัง
อะไรครับ
น้ำหนู
ฮันดิเอาหน้ามาแล้วนะ
น้ำน้ำ
อืม
ขอบคุณค่ะ
ครับ
นี่
นี่น่ะ
เสียงหัว
มาดามจบคลิปบักกันในหนึ่งที
อืมไปเดี๋ยวจับไปครับเบิ้ลนี่นะท่านมีเอาน้ำให้กันด้วยนะ
เออสู้ในขี้สู้ในซักได้ไหม
โอ้ยโอ้ย
อื ม อืม เอา